สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิพวรรณรัตนบุษยาภรณ์ ครูกศนตำบลอิปัน สังกัดสกรอำเภอพระแสงค่ะ วันนี้จะมานำเสนอผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ของสกรอำเภอพระแสงค่ะ ค่ะสำหรับความเป็นมานะคะของการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะก็เริ่มจากตัวของดิฉันนะคะ ทำสลัดผักขายนะคะตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งเข้ามาอาทิตย์ละ1ครั้ง ทีนี้ผักที่จะนำมาทำเป็นสลัดผักหรือสลัดโลนะคะจะต้องซื้อในพื้นที่นะคะที่เขาปลูกนะคะทีนี้ปัญหามันก็จะเกิดว่าเวลาออเดอร์เข้ามาเนี่ยก็จะไม่ตรงกับผักของเขาที่ได้อายุการเก็บเกี่ยวออกมานะคะก็เลยเกิดเป็นปัญหาขึ้นมานะคะก็เลยมีความ คิดว่าถ้าเกิดว่าเราปลูกผัก เองได้นะคะ ก็จะสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะคะ สำหรับวัตถุประสงค์นะคะของการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ หนึ่งเนี่ยก็สามารถที่จะลดต้นทุนในการทำสลัดขายได้นะคะเพราะว่าเราไม่ต้องไปซื้อผักสลัดจากที่อื่นนะคะเพราะว่าผักสลัดในพื้นที่เนี่ยขายอยู่กิโลกรัมละ120 บาทนะคะเราปลูกเองเราก็สามารถที่จะลดต้นทุนตรงนี้ได้นะคะสองเนี่ยก็เพื่อให้บุคลากรนะคะของสกรอำเภอพระแสงนะคะได้มีผักไว้บริโภคนะคะซึ่งเป็นผักปลอดสารพิษนะคะแล้วก็3เนี่ยสกรอำเภอพระแสงนะคะสามารถที่จะเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้นะคะในเรื่องของการปลูกผักไฮโดรโปนิกให้กับนักศึกษาหรือประชาชนที่สนใจที่จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการปลูกผักไฮโดรโปนิกได้นะคะ สำหรับการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะก็ขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการปลูกนะคะก็จะมีน้อยนะคะไม่เยอะนะคะสามารถปลูกได้ในทุกเพศทุกวัยนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักศึกษาหรือประชาชนทั่วไปหรือกลุ่มผู้สูงอายุนะคะสามารถที่จะปลูกแล้วก็บริโภคได้เองในครัวเรือนนะคะสามารถที่จะลดต้นทุนนะคะค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้ค่ะ สำหรับขั้นตอนการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะเราก็จะนำเมล็ดผักนะคะอย่างเช่น Green Oak Red Oak นะคะ Green Cos Red Cos Finale นะคะต่างๆนะคะเม็ดผักนะคะแล้วก็นำมาเพาะนะคะไว้ประมาณ10วันนะคะ10วันเราก็จะได้ต้นขนาดนี้นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะนำนะคะกล่องโฟมนะคะเจาะรูด้านบนนะคะแล้วก็นำถุงดำนะคะมาคลุมกล่องไว้นะคะเพื่อกันกล่องน้ำรั่วนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำเอา ต้นพันธุ์นะคะที่เราได้นะคะที่เพาะไว้ประมาณ10วันนะคะมาใส่ในถ้วยปลูกนะคะ เสร็จแล้วก็จะนำไปใส่ในกล่องโฟมที่เราใส่ปุ๋ยใส่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งปุ๋ยที่เราใช้ก็จะเป็นปุ๋ย AB นะคะ ก็รอประมาณ 30-45 วันนะคะ เราก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวเอาผักสลัดเนี่ยออกไปขายได้ แล้วก็นำไปบริโภคได้ค่ะ จากการที่สกร.อำเภอพระแสงนะคะ ได้เปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้การปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ ก็จะมีนักศึกษาและประชาชนทั่วไปที่สนใจนะคะ ที่จะเรียนรู้ในเรื่องของการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ เข้ามาเรียนรู้และสามารถที่จะกลับไปปฏิบัติต่อยอดนะคะ สร้างเป็นอาชีพเสริมให้กับตนเองและครอบครัวได้นะคะ ส่วนตัวของดิฉันนะคะ ก็จะนำองค์ความรู้ไปขยายผลนะคะ ในการทำสลัดโรหรือการปลูกผักไฮโดรโปนิกให้กับประชาชนที่สนใจนะคะ ในพื้นที่ของอำเภอพระแสง และพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ สกร.อำเภอพระแสง ขอจบการนำเสนอผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice การปลูกผักไฮโดรโปนิกไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ